ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้มีสินค้ามารีวิวอีกแล้วนะครับ ก็คือว่าล่าสุดเนี่ย หกทับหก เนี่ย ก็ เอ่อ เว็บไซต์ของประเทศไทยเราก็มีเรื่องของ เอ่อ สินค้ามาให้รีวิวนะครับ หมายความว่าซื้อมารีวิวนะครับ ไม่ใช่รีวิวเองนะครับ ยังไม่ได้มีความสามารถพอที่จะขอใครมารีวิวได้นะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นเตียงนะครับ เตียงสิบขา หรือที่เขาเรียกว่าเตียงแมงมุมนะครับ มาส่งเมื่อสักครู่นี้ เดี๋ยวยังไงแล้วเดี๋ยวเราจะมาลอง เอ่อ ตัวนี้นะครับ แล้วก็รีวิวกันดูว่ามันใช้งานได้เป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะ โอเค เราแกะของกันเลยครับ ของมาถึงแล้วนะครับ ตัดนะครับ ส่วนตัวเราจะไม่ค่อยชอบฉีกนะครับ เพราะเนื่องจากว่าถ้าเกิดสมมติเราฉีกแล้วอาจจะเกิดปัญหาได้ก็ตัดมันซะเลยนะครับ ตัดน่าจะข้างเดียวพอมั้ง เสร็จก็มีดพกนะครับ มีดพกก็พับเก็บเอาไว้ก่อน เราว่าน่าจะข้างเดียวพอโอเค อ่ะ น้ำหนักค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับ น้ำหนักใช้ได้เลย เดี๋ยวจะลองยกขึ้นมาก่อน อ่ะ โอเค เป็นเตียงที่จะต้องการ วันนี้ขออนุญาตนั่งแล้วกันพื้นที่ไม่ได้อำนวยอะไรนักหนานะครับ เอ่อ ก็เป็นซองนะครับ เป็นซองใส่มาให้ ช่วงนี้ก็สั่งสีน้ำเงินมานะครับ เพราะว่าเป็นคนจริงๆแล้วเป็นจริงๆแล้วเป็นคนชอบสีน้ำเงินอยู่พอสมควร ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะดูสูงนะครับ โอเค เอาซองออกก่อน ตัวนี้หมายความว่าถ้าเกิดสมมุติเราจะไปเที่ยวหรือว่าจะไปแคมปิ้งนะครับ ก็ตอนแรกที่คาดการณ์เอาไว้คือว่าสั่งมาเนี่ยตั้งใจว่าจะเป็นว่าถ้าเกิดสมมุติต้องไปเที่ยวหรือว่าแคมปิ้งก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ก็ดูขาครับ ขาเยอะดีน้ำหนักเยอะนะครับ ตัวนี้คุยว่าเป็นรุ่นใหม่ คำว่าเป็นรุ่นใหม่หมายความว่าเขาจะ เอ่อ เป็นรุ่นที่เป็นขา อะไรเดียเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ขาสี่เหลี่ยมนะครับ ไม่ใช่รุ่นเก่าที่เป็นขากลมนะครับ น่าจะมีความแข็งแรงทนทานกว่านะครับ วิธีการก็ง่ายๆครับ แกะออกมาเสร็จปุ๊บนี่ก็กางออกมาอย่างนี้หน่อยหนึ่งนะครับ กางออกมาเสร็จปุ๊บนี่ก็ดูหัวดูท้าย ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าข้างไหนเป็นหัวเป็นท้ายนะครับ กดลงครับ นี่ อ่ะ โอเค ได้แล้วเรียบร้อยนะครับ ฝั่งนี้เป็นหัว ฝั่งนี้เป็นท้ายนะครับ อ่ะ กลับด้านซะหน่อย วันนี้ขอนั่งรีวิวนะครับ ขี้เกียจลุกละ วันนี้ทำหลายอย่าง ร้อนมาก โอเค นี่ มีความแข็งแรงระดับหนึ่งเลยนะครับ ต้องนอนโชว์ไหม ก็ถือว่าใช้ได้นะ ถือว่าใช้ได้นะครับ สำหรับความสูง โอ้ขอโทษที่ยกเท้าให้แหม่เอ่อถ้ามาเป็นแบบนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็โอเค ความแข็งแรงระดับนี้เลย ถือว่าใช้ได้นะครับ ซื้อมาใน Lazada จากราคา หกร้อยสิบหก บาทนะครับ ใช้ส่วนลดไปใช้ส่วนลดมา เหลืออยู่แค่ ห้าร้อยหกสิบ กว่าบาทเท่านั้นเอง โอเค จบการรีวิวนะครับ สินค้าแกะกล่องแค่นี้ครับ เตียงแมงมุมหรือว่าเตียงสิบขา ขอบคุณครับ